ด้วยความภาคภูมิใจนะครับที่พวกท่านได้มาเยี่ยมบ้านผมในวันนี้
I feel very proud that all of you can visit to my home here.
และผู้นำท้องถิ่นก็เป็นเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับ
And all our local
Local
high rank
government
officials and also being in this party, and to most welcome all of you.
ครับ และท่านหัวแรงสำคัญคือท่านนายอำเภอบ้านโพธิ์ท่านเกรียงศักดิ์ครับ
And the most important is our sheriff of the Ban Pho.
แล้วก็ท่านนายกมาโนชชูทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นเทศบาลเทพราชที่ได้ให้สถานที่ในการทำ mission ในครั้งนี้
And would like to thank to Mayor Amano, is the mayor of the municipal of Thepra.
แล้วก็ท่านนายกอบตทุกๆคนนะครับ แล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
And all the chief village and all the hiring officer of this area.
โดยเฉพาะยิ่งนะครับอสมนะครับ แล้วก็สาธารณสุขตำบลนะครับ ที่ได้ช่วย
And I especially thanks to all the local public health and they're giving a very great support.
เหลือ ครับก็คงมีเท่านี้นะครับ